น้องแฟนพี่เด้อน้องขอร้องอย่ามาสวน สวนขึ้นมา กูเตะขาดครึ่ง เบิ้งนี่แม่แฟนไป
ชอบเพลงเนี้ย
ตายนะตายนะ
กูอยากฟังอัลบั้มเนี้ย จูบเนี่ยก็สำคัญ อยากฟังอัลบั้มเนี้ย
จับดิ จับการจับต้องมียกเว้นสิ่งไหนที่ไม่จำเป็น แล้วคุณก็อย่ามาจับ
นี่
โอ้
กอดการกอดนี่ก็สำคัญ เวลาคุณจะกอดฉันแล้วห้ามเอามือ มาจับ จูบ การจูบไม่ต้องประหยัด จูบแล้วห้ามปลดเข็มขัด จูบประหยัด จูบประหยัดจูบ จบตีนกูไม่เอามึงอ่ะ
หาฟังแต่เพลงพวกนี้ เพลงดีๆไม่ค่อยฟัง
อยากฟังเพลงใหม่ๆอ่ะ
เฮ้ยจ้า
เธอโยกอยู่ในฟลอร์
กำลังดังเลย นี่
แม่เปิด TikTok เด้อ
นี่แหละ
เธอเต้นอยู่ในฟอร์ซ้ายขาซ้ายเธอเต้นอยู่ในฟอร์ขาซ้ายฝาเล่นเล่นมอขาซ้ายเล่นในไมฟอร์ขาซ้ายสา เนี่ย
เพลงมีแค่นี้เหรอ มีขาซ้ายขาด้วยเหรอ ขาซ้ายขวา
ขาซ้าย ขาซ้าย ขาซ้ายฝา
ใช่
เป็นสำเนียงเขา
เจ้ามาเป็น
อ้าวพูดผิดพูดถูกเลยนะแค่ไม่เบม ไม่มีสติซะแล้วล่ะ
อย่าออกการสิลูก
เจ้ามาทำอะไรที่นี่
มาหาแฟน
ใครเป็นแฟนเจ้า
อ้าวใครเขาก็รู้กันด้วย
ใครเป็นแฟนเจ้า
เจ้าไม่รู้หรือ
ใครเป็นแฟนเจ้า
ก็เจ้านั่นแหละเจ้าเลย เจ้านี่แหละ เจ้านี่แหละเป็นแฟนของข้า
กูรู้แล้วจะตะโกนทำไมเนี่ย
เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน ฮะ ไม่เห็นเดี๋ยว ไม่เห็นตกใจเลยอะ ฮะ
ข้าเลยอะไร
ไม่ตกใจเลยเหรอ
เจ้าต้องตกใจดิเดี๋ยวข้าร้องเพลง
แกตกใจดิ
เอาไหม
ใน สิ่งใด
นี่คือแหวน
ฮะ
วันนี้เลือดต้องอาบ ด้วยดาบเล่มนี้ครับโอ้โห
เออ โอ้โห โอ้โห
นี่
น่ารักว่ะ
โอ้โห
กูชอบว่ะน่ารักอ่ะ
อันแน่ เอาแล้ว
และแล้วเพชรฆาตด้วยความโมโหเขาจึงต้องไปปาดคอ เดี๋ยวมึงจะฆ่าพ่อทำไมเนี่ย ผิดตัวแล้ว
พ่อผิดอันใด
เอา
มึงฆ่าเขาทำไมอ่ะ
เขาตั้งห้างกันนะกู
เอ้า
ขอผิดขอโทษที
โธ่
มา เดี๋ยวต่อคอให้ มึงปาดยังไงให้คอเหี่ยวเลยเนี่ย
เฮ้ย อย่าย้ำไม่พูดคนก็ไม่รู้หรอก
มึงไงโบท็อกเข้าไม่ถึงตรงนั้นนะ
นี่โบท็อกไม่ใช่อบตโถลูกทำเป็นพื้นปูนซีเมนต์ไปได้
เอาเรียกทำไมจ๊ะ
โหล ดำดง เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยันเวลาตก เวลาตกใจเล่นหน้าหน่อยสิ
ได้
แสดงว่าดูมาเมื่อคืนนี้
ดูมาเมื่อคืน
ชอบ
เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน
นี่คือแหวน
ฮะ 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 ยัง อะไรเนี่ย เมื่อคืนเล่นแบบนี้ปะเนี่ย ไหนเอาใหม่ดิ
ไปนี่แหละไปนี่จังหวะ
จังหวะไม่ดีเลย
จังหวะไม่ดี
มาเอามา
เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน
นี่คือแหวน
ฮะ ฮะ ฮะ
ฮะ
ยัง
มึงหาเลยเนี่ย
กูหาไม่ได้ไงล่ะ
ไหนข้าขอดูแหวนหน่อย
เกือบ
ตอนแรกข้าให้ไป วงใหญ่กว่านี้ ทำไมตอนนี้เหลือวงแค่นี้แล้วล่ะ
ในระหว่างที่ข้าเดินทาง
โอ้โหเรื่องเศร้าแน่เลย
และระหว่างที่ข้าเดินทางนั้นข้าต่อรถมา จากจังหวัด โคราช มาลงที่สระบุรีค่ารถข้าหมด
หมดเลย
แต่ข้ายังเล็งเห็นคุณค่าของแหวนวงนี้อยู่
ทำไม
ข้าจึงเดินจากสระบุรีเข้าอยุธยา
จะย้อนลงไปทำไมวะ
เป็นเวลา20 นาที
โอ้โหแป๊บเดียวมึงเดินมึงวิ่งเอา รถยังขับไม่เท่ามึงเลย
จากอยุธยามาพิษณุโลกนั้นมันก็ไกลโข
ก็ไกลไกล
ข้าจึงโบกวินมอเตอร์ไซค์ตะบี้
ใครวะตะบี้เนี่ย วินมอเตอร์ไซค์
โบกวินมอเตอร์ไซค์ข้าไม่มีแล้วค่ารถ ข้าจึงเอาแหวนของท่าน ไปยกมา
ฮะ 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 ฮะ
ลูกหยุดแล้ว
เขามีโอกาสจะเป็นเหมือนเดิมไหมครับ
โอ้โห
เจ้าเป็นอะไร
ก็ไม่เป็นเลยก็ปกติดี
กูเหนื่อยเล่นนะ
กูเหนื่อยเล่นหนาเลยเฮ้ย
ฮะ
โอ้โห
ฮะ
พอแล้ว คนดูตัวแตกอะ
ดำดง แหวนวงนี้เป็นแหวนของข้าจริงๆ แต่ข้า ไม่ได้มอบให้เจ้าไว้ ข้ามอบให้หญิงคนหนึ่ง
โอ้โห
ไอ้เติ้ลลุกมาทำไมเนี่ย ลงไปเดี๋ยวนี้
มึงนั่งลง มึงนั่งลงมึงไงทำให้เขารู้อะมึงนั่งลง
เกิดอะไรขึ้นไอ้เติ้ล
ต้องนั่งลงครับนั่งลง
มึงนั่งลงมึงเห็นไหมเนี่ยเขาเล่นลิเกอยู่มานั่ง
นี่มันบัลลังก์กูเนี่ย ไปนั่งที่เดิมนั่งที่เดิม บัดเดี๋ยวนี้
ทำให้เป็นปกตินะครับ
มึงเอาแม่มันเป็นปกตินะไอ้ต้น
ทำไมทำกับกูงี้วะ ของจริง
ตด
เกิดอะไร
การตดไม่มียกเว้น สิ่งต้องคนเราต้องเป็นนั้นตดออกมาแตกเลย
ทำไมทำ ขนตากูก็เพิ่มเลย ทำไมทำกูงี้วะ
พระเสด็จพ่อนั่งลงเป็นอะไรนั่นน่ะ
ตกใจสิลูกเห็นไอ้เติ้ลหน้าซีดสงสัยมีลมกระแทกหน้าสิท่าน่ะ โถหน้าซีดไปหมดเลย
โธ่เจ้าหญิงลิเกไทยตดใส่กูแล้ว
พ ระเสด็จแม่เหยียบมานั่งให้มันเป็นสง่าผ่าเผยเลยเป็นเจ้า จัดให้มันเรียบเรียงระเบียบนะพระเสด็จพ่อดึงตึงเอาไว้
ให้กูตั้งตัวกันหน่อยก็ไม่ได้
ตึงพอไหมลูก
ดำดง แหวนวงนี้เป็นแหวนของข้าจริงๆ
ใช่เป็นแหวน
เหตุการณ์แบบนี้ลูกทำทุกวันหรือเปล่าเนี่ย
ตดเหม็นมาก แกแดกอะไรเข้าไปวะเจ๊
ไม่ไหวจริงๆ
อ้าวลูกยังไม่ไหวเลยอ่ะ ไอ้เติ้ลไหวได้ไงวะ
โคตรเหม็น
เจ้าของก็ยังไม่ไหวเลย
โคตรเหม็น
อ้าวทำไมเจ้าของหนีแล้วล่ะ
ตรงนั้นมันมีมลพิษพระเสด็จว่า หวายมึงก็นั่งอยู่ได้ในโง่
ไม่
ปะกูจะไม่ทำร้ายมึงไงนะน้อง
ดำดง
ใช่ไม่ทันแล้ว
แหวนวงนี้เป็นแหวนของข้าจริงๆ
ข้าไม่ได้ตดนะ แต่ตดใครไม่รู้มันออกจากตรงนี้ค่ะ แต่ข้าไม่ได้ทำข้าไม่ได้ตดข้าตดไม่เป็น
นี่ขนาดมึงตดไม่เป็นนะ ถ้าเกิดมึงตดเป็นแล้วก็
ของมึงหรือเปล่า
ของกูได้ยังไง
มึงมาฝากกูมันออกจากกูอะ แต่ข้าไม่ได้ทำเขาจะเข้าใจกูผิดขออภัยพี่ๆแม่ๆสาวพิษณุโลกหนูตดไม่เป็น
แล้วของใครล่ะที่มันโดนขนตากูของใครล่ะ
แต่ ตดใครไม่รู้มันออกจากตูดเรา